สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา ติดตั้ง Windows 11 Ghost Spectre สำหรับคอมพิวเตอร์เก่าๆนะครับผมก็ ติดตั้งยังไงคือผ่านแฟลชไดรฟ์ความจุ8 GB ขึ้นไปนะครับผมแต่อย่างแรกคือ ตอนแรกให้คุณไปติดตั้งโปรแกรม Rufus พร้อมตัวไฟล์ Windows 11 Ghost Spectre เป็น ISO นะครับผมก็ใช้โปรแกรม Rufus ไป ถ้าคอมของใครที่ยังเป็น บูท Windows แบบ Legacy หรือ UEFI ถ้าเป็น Legacy ก็คือ MBR ถ้าเป็น UEFI ก็คือ GPT นั่นแหละนะครับ คือ ผมก็จะมาลงในวันนี้ จะมาวิธีลงนะครับผมลงแบบนี้ข้อมูลเสี่ยงหายแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าคอมพิวเตอร์ท่านใด ยังมี ฮาร์ดดิสก์ แต่ SSD เอาไว้เก็บข้อมูลเอ้ยแต่ SSD เอาไว้ ลง Windows แต่ส่วนฮาร์ดดิสก์เอาไว้เก็บข้อมูลไฟล์ต่างๆก็ แบบนี้ถือว่าได้นะข้อมูลไม่หายด้วยนะครับแต่ถ้ามีหน่วยความจำแค่ลูกเดียว ก็ข้อมูลหายหมดทั้งไฟล์งานไฟล์เพลงไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอนะครับ ก็หายแน่นอนเลยนะครับมา อันนี้คือแฟลชไดรฟ์ที่ผมจะมาติดตั้งนะครับผมแต่ผมมีหลาย OS อยู่ในนี้นะครับ ถ้าใคร จะลง Windows แบบลง Windows ใส่แฟลชไดรฟ์ไป ดูคลิปนี้เลยนะครับนี่ไงคลิปนี้ตรงนี้เลยนะครับ มา เสียบดีกว่าเลยนะครับเดี๋ยวผมเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เสียบปั๊บเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เปิดเครื่องเลยนะครับผม เปิดเครื่องเลยนะครับ ถ้าของ Dell ก็กด F12 นะครับ แต่รุ่นอื่นๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมดูตารางนี้เลยนะครับ อันนี้คือของผมแฟลชไดรฟ์คือผมเลือกเป็น นี่ผมเป็น UEFI นะครับมานี่ UEFI USB Flash Drive นะครับ มานะครับผม คือนี่เนี่ย Windows 11 Ghost Spectre โอเคนี่ ติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ รอสักครู่หน่อยนะครับผม รอสักครู่เลยนะครับผม โอเค หมุนติ้วๆ อันนี้มันกำลังเข้าสู่ตัวหน้าการติดตั้ง Windows นะครับผม โอเค เข้ามาแล้วนะครับ นี่รอสักครู่หน่อยมันกำลังจะรัน CMD เนี่ยนะครับผม มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการลดแสงกล้องหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวโฟกัสกล้องก่อน โฟกัส โฟกัส โอเค มา อันนี้มาทำการกดตรงรูปสัญลักษณ์ Windows ตรงนี้เลยนะครับผม กดตรงนี้เลยนะครับผม กดปั๊บเข้าไป กดที่คำว่า new version ตรงนี้เลยนะครับผม กดตรง new version ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับ new version ก็กดตรงนี้เลยนะครับผม โอเค ท่านผู้ชมก็ยังมองเห็นลูกศรเมาส์ที่ผมขยับเขยื้อนอยู่นะครับผม นี่มาแล้วนะครับ อันนี้คือ time and currency format โอเค กดตรงนี้แล้วก็กด English of English United States โอเค ภาษาไทยนะครับผม เดี๋ยวผมหาภาษาไทยก่อนเลย นี่ไทยแลนด์ นี่ไทย เนี่ยครับผม เนี่ยไทย ไทยแลนด์นะครับผม กด next อันนี้คือเดี๋ยวผมค่อยไป layout โอเค ก็กดตรงนี้เลยนะครับผม กด next ไปเลยนะครับผม นี่ไง รอหน่อยนะครับ รอหน่อยนะครับผม อันนี้คือคอมเก่าก็ติดตั้งได้เลยนะ แต่ถ้าของใครที่ยังเป็นใช้เป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนอยู่ ก็แนะนำให้เพิ่มแรมประมาณ2ประมาณ8 กิกะไบต์ขึ้นไปดีกว่านะครับ แต่ถ้ายังเป็น SSD ขั้นต่ำความจุก็ 128 กิกขึ้นไปนะครับผม แต่แรมขั้นต่ำอยู่ที่2 กิกะไบต์นะครับ โอเค จากนั้นก็ให้เลือกเป็น นี่ไง นี่ไงนะครับผม ให้เลือกเป็น นี่ไงครับ Super Light DEF นะครับผม หรือจะเลือกเป็น Compact เออ Compact ก็ได้เลยนะครับผม ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็กด next ไปเลยนะครับ หรือจะเอาเลือกเป็น Super Light ก็ได้นะครับ นี่เลือกเป็น Super Light ก็ได้เลยนะครับผม ผมเลือกเป็น Compact ดีกว่านะครับผมนี่ DEF นะครับ กด next ไปเลยนะครับผม โอเค เงื่อนไขก็กด accept นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมถ้าผมอ่านภาษาอังกฤษผิดขออภัยด้วยนะครับผม มันขึ้นว่า please wait นะครับผมรอเลยนะครับ รอสักครู่เลยนะครับผม โอเค นี่มันกำลัง search for disk นะครับผม อันนี้มันกำลังค้นหา disk อยู่นะครับผม เป็น partition นะครับผมอันนี้เป็น flash drive นะครับผม partition 1 partition 1 โอเคอันนี้ delete partition ไปเลย นะครับผม delete ไปเลยนะครับผม delete partition delete delete นี่ด้วย delete partition โอเค delete partition ไปเลยนะครับผม โอเค delete ไปเลยนะครับผมขออภัยพอดีบ้านผมฝนตกหน่อยนะครับผม นี่โอเค delete partition ได้ยังโอเค delete ไปด้วยdelete partition โอเคยังหลงเหลืออยู่ โอเคนี่ โอเคนี่ โอเคเนี่ยจะเหลือ partition แค่ partition เดียวนะครับ โอเคนี่ไง ทีนี้มันลบไปแล้วเห็นไหมก็จะเหลืออันนี้คือตัว หน่วยพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับผมเนี่ยก็จะเหลือว่างนะครับผมนี่ไฟล์งานหายไปหมดแล้วนะครับ กด next ไปเลยนะครับ อันนี้คือเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับผม มากด next เลยนะครับผม อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ไหม ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ กด install ไปได้เลยนะครับผมนี่ install รอสักครู่นะครับผมมันกำลังจะติดตั้งนะครับผมรอสักครู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม รอไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับ โอเคครับผมทีนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับถ้าเครื่องดับถ้าเราเวลาติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเครื่องดับปั๊บคือให้เราทำการรีบถอดแฟลชไดรฟ์นะครับผมโอเครอสักครู่เลยนะครับผม อันนี้รอสักครู่มันกำลัง installing อยู่นะครับผม รอให้มันกำลัง installing อยู่เลยนะครับผม พอดีผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่เสื้อผ้าก่อนนะครับผม โอเค เมื่อกี้ เหมือนจะติดตั้งเสร็จโอเคเครื่องมันก็กำลังจะ reboot อีกรอบหนึ่งโอเคเครื่องก็จะ reboot อีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค หมุนติ้วๆแล้วนะครับผม โอเค CMD รันขึ้นมาแล้วนะครับผม รอสักครู่หน่อยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมันกำลัง installing ตอนนี้ก็ 14% แล้วนะครับผม นี่ไง ก็ 14% แล้วนะครับ โอเคคือว่า just a moment โอเครอสักครู่นะครับผม โอเครอสักครู่นะครับ หลังจากที่ติดตั้ง Windows 11 Ghost Spectre บนคอมพิวเตอร์เก่าๆนะครับผม ถามว่า Intel Core i3 Intel Core i5 Intel Core i7 มันยังเป็น Gen 2 อยู่ติดตั้งได้ไหม Windows 11 Ghost Spectre ก็ติดตั้งได้ครับผม อันนี้รอสักครู่หน่อยนะครับผมรอสักครู่หน่อยนะครับ โอเค รอ สักครู่หน่อยมาแล้วมันจะมาไหมเฮ้ยมันจะมาแล้วโอเค โอเคต้อง set up อะไรต่างๆให้นะครับผม มาแล้วนี่ไงครับผม อันนี้คือเดี๋ยวผมเพิ่มแสงโอเคเพิ่มแสงสุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาทำการเซตอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคภูมิภาคโอเคไทยแลนด์เนี่ยก็คือเลือกเป็นภาษาเป็นไทยก็คือเลือกไทยแลนด์เลยนะครับผม นี่ อันนี้รอสักครู่หน่อยนะครับผม โอเค และ โอเคเพิ่มก็หน่อยก็ได้นะครับผม โอเคนี่เพิ่มก็ได้เลยนะครับผมเนี่ยแล้วเอาก็เป็น US นะครับผม โอเค layout ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวหาดูก่อนภาษาไทย นะครับ ภาษาไทยเมื่อกี้ โอเคนี่ ไทยไทยแลนด์ next ไปเลยนะครับผม ไทยเกียรติมณีนะครับ ไทยเกียรติมณี โอเคเกตมันนี่ นี่รอสักครู่หน่อยนะครับผม ตั้งชื่อ PC โอเค นี่ กด Shift Windows Bar ก็จะเป็นภาษาไทย โอเค เดี๋ยวผม อันนี้คือกดตัวหนอนเปลี่ยนภาษาไม่ได้ ต้องไปตั้งค่าเอง Shift Windows Space Bar โอเค โอเค กด next ไปเลยนะครับ Password ไม่ต้องใส่ก็กด next ไปได้เลยนะครับผม โอเค Hi โอเค กำลังมาแล้วนะครับผมเนี่ย Hi getting thing ready for you อันนี้ถ้าผมอ่านผิดพลาดใดๆ ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปลงภาษาไทยเพิ่มเติมนะครับ โอเค นี้รอสักครู่หน่อยนะครับผม รอสักครู่ กับการลง Windows 11 Ghost Spectre นะครับผมบนคอมเก่าๆ ถ้าใช้ SSD ก็แรมขั้นต่ำก็2 GB ขึ้นไป แต่ถ้าใครยังใช้ฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุน แรมก็8 GB ขึ้นไป นะครับผม มันถึงจะได้เร็วกว่านะครับ โอเค อันนี้รอสักครู่หน่อยนะครับ Please keep your PC on and plug it in นะครับผม แต่ถ้าใครยังใช้โน้ตบุ๊กแต่อย่าเพิ่งปิด PC นะครับผม แต่อย่าเพิ่งปิดคอม อย่าเพิ่งปิดโน้ตบุ๊ก ห้ามปิดเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับผม แต่ไม่รู้ว่า พับหน้าจอปิดได้หรือเปล่านะครับผม ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้รอสักครู่หน่อยนะครับผม รอสักครู่รอสักครู่นะครับผม โอเค อมอนเทีย โอเค นี่ไงมาแล้วนะครับผม นี่ไง Windows Ghost Spectre นะครับผมกับการลงนะครับ นี่ Windows Ghost Spectre เดี๋ยวผมดูที่ Task Manager ก่อนเลย Task Manager ดูที่ Task Manager นะครับผม นี่ไง โอเค อันนี้ก็ รอสักครู่หน่อยนะครับผม คอมเก่าลงได้นะครับผม ลองแล้วนี่ไง อันนี้รอสักครู่หน่อยนะครับผม รอสักครู่หน่อย นะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ โอเค กว่าจะรอนานสักนิดนึง เดี๋ยวผมเปิด Task Manager ดูก่อนเลยนี่ Task Manager เดี๋ยวผมไปติดตั้งภาษาไทย นะครับ Task Manager เปิดมานะครับ อันนี้เป็น Intel Core i3 4005 อยู่นะครับ Memory RAM 8 GB DDR3 Disk ก็ นี่ครับผม กับการติดตั้งนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ ผมลดแสงก่อน โอเค กับการติดตั้ง Windows 11 Ghost Spectre บนคอมเก่าๆนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค นะครับ อ่าฮะ โอเค System นะครับผม RAM 8 GB นะครับผม อันนี้เดี๋ยว restart ไปก่อนนะครับ โอเค ต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อ Wi-Fi โอเค ต่อ Wi-Fi Connect โอเค รอสักครู่ก่อนเลย
พระราชพิธี
นะครับผม
บรม
อันนี้ก็รอ โอเค
ราชาภิเษก
มาเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลย
500
นี่ setting นะครับผม อันนี้ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ดูที่ Windows Update ดิ โอ้โห อนาคตอย่างก้าวไกลเลยทีเดียว ดูอัปเดต นะครับผม โอเค โอเค มาทำการ ทำให้กดตัวหนอนสามารถเปลี่ยนภาษาของแป้นพิมพ์ได้ไปที่ตัว Time and Language นะครับ แล้วก็ไปที่ เนี่ย ไปที่ Language and Region นะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่า กดตัวหนอนให้เปลี่ยนภาษาได้นะครับ
ปวด
Change System
ถ้ามันปวดไม่หนัก
โอเค Format โอเค ไม่ใช่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ว่าสามารถเปลี่ยนได้ไหมภาษา นะครับ เปลี่ยนภาษาได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน โอเค language and region โอเค ทำยังไงเอ่ย visiting โอเคได้ไหม นะครับผม โอเคกดไอ้นี่เหรอ นี่กดนี่ โอเคเดี๋ยวค่อยตั้งทีหลังก็ได้ไปดูใน Google เอากัน โอเคมีแพทความปลอดภัยมาให้เราได้ด้วยนะนี่ไงมีทั้งการ์ดจอWindows Ghost Spectre มันก็ปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยนะถ้าเราเลือกเป็น DEF นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ มี Copilot ด้วยนะครับ นี่มี Copilot ด้วยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ อ่าฮะ โอเคมี Copilot ด้วยนะครับผมกับการติดตั้ง Windows Ghost Spectre นะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้เมนู Windows เป็นภาษาไทย เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม Language and Region นะครับผม โอเค ลองดู นะครับ โอเครอสักครู่หน่อย นะครับ โอเคเจอฟังก์ชันนี้แล้วน่าจะเป็นที่ Training หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นที่Advanced Keyboard หรือเปล่า อันนี้ก็กด Language Bar Option ก็กดตรงนี้ ก็กด Change Key กดให้เลือกให้เป็นตัวหนอนนะครับนี่กดตรงนี้เลยนะครับผมกดโอเคกด Apply แล้วก็กดโอเคลองดูนะครับผม โอเคนี่ไงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูที่ ที่ผมติดตั้งตัว ไอ้นะภาษาของ Display นะครับผมอันนี้รอสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมไปทำการติดตั้งตัว อะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แต่คือถามว่าเดี๋ยวผมถามว่ามันมีแอปพลิเคชันมาให้ไหม ดูก่อนนะครับแต่มีแค่แอปแค่นี้เองนะครับแต่แอปก็ จำเป็นไม่มีแอปที่เป็นจำเป็นนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ค่อยหนักเครื่องเท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค อันนี้รอสักครู่หน่อยนะครับผม โอเคเอาเป็นว่าก็ ติดตั้งได้นะครับผมก็ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณกันด้วยนะครับบ๊ายบาย